ก็สวัสดีครับ วันนี้ฟงหวินครับ ตัวนี้เป็นขนาด3ฟุตนะครับ3ฟุตตั้งแท่นนะครับ ก็ได้เดินระบบเดินอะไรให้ลูกค้าดูครับ ลูกค้านี้มาจากนครนะครับ มาที่โรงงานแล้วก็เขาโทรมาสั่งไว้ก่อนนะครับ มาบรรทุกเองเลยครับ นี่ไงครับรถที่แก มาเที่ยวพักผ่อนแถวจังหวัดเลยแล้วเนี่ยครับ นะครับ นครศรีนะครับอำเภอทุ่งสงนะครับ ก็ ติดตามมาทางใน YouTube นะครับ ก็ได้ขึ้นมาที่โรงงานนะครับ สั่งไว้แล้วก็มารับนะครับ ตัวนี้จะขึ้นบรรทุกกลับไปเองนะครับ ก็ สุดยอดแล้วครับลูกค้าท่านนี้ นะครับ ก็ให้ดูถึงรูปแบบโครงสร้างนะครับ โดยรวมทั่วไปนะครับ ก็อะไรหลายอย่างในระบบ อะไรทำไมนี้ก็พร้อมทำงานได้ 100% ครับ เนี่ยแหละครับ เอามาสองคนเขามาเที่ยวด้วยพักผ่อนด้วยอะไรด้วย ก็ให้ดูถึงระบบต่างๆนะครับเพราะว่าทางใต้เขาจะเกี่ยวไม่ยาว แต่ว่าตรงนี้ เราก็ได้ ปรับปรุงให้ลูกค้านะครับ สามารถที่จะ ไปนวดข้าวนะครับ ที่ภาคใต้ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายคนก็ถามมาว่า เกี่ยวแค่เอาเม็ดเอารวงมันใช้ได้ไหม
บางทีพี่จะหมุนเอง
อะไรได้ไหม
น่าจะได้อยู่
ทีนี้มัน ก็ต้องมาดูนะครับถึงรูปแบบต่างๆ ตรงนี้ก็ โอเคครับ
ไหนอ่ะ
มีท่อขึ้นท่ออะไรให้เรียบร้อยนี่นะครับ ตัวนี้ขนาด3ฟุตนะครับ ก็อาจจะอยู่ในโรงงานมืดๆนิดนึงนะครับ ก็เทสให้ลูกค้าดูนะครับ
ไม่
ทีนี้วัดให้ดูนะครับ
ตรงนี้นะเราลงหมดแล้วมันจะไม่หนัก
นะครับ
ใช่
ก็3ฟุตเต็มนะครับ
ของพี่อะก็ลองในนั้นอะยางมันจะเลื่อนมันเครื่องอะ มันก็เดินได้อยู่
ก็ถ้าเป็นพื้นที่ที่มันจอดที่เรา ผมจอดลงให้แล้ว
มันจะมีข้าวอบเนาะบ้างไหมไม่รู้เนาะ มีบ้างอะเนาะ
ข้าวตกครับมันมีอยู่มีส่วนที่มันตกมันมีแต่
พี่จะเอาไว้นั้นอะผ้าปู
มันส่วนน้อย
น้อยเนาะมันจะเครื่องมันนิ่ม เดี๋ยวกลับไปบ้านอะจะต้อง ลดเบอร์โทรบอกให้เขาหาเองเผื่อใครสนใจอีกนะ ค้นหาเราค้นหากันเอง
<laughs> โอ้ไม่มีปัญหาหรอกครับ <laughs> ไม่ต้องพ่นไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่
เข้าใจอยู่
คนที่บ้าน
ได้ครับไม่เป็นไร
เผื่อใครอยากได้แย่งอาชีพเราอีก
<laughs> ครับ
มันไม่
ก็คือจริงๆแล้วไม่อยากให้ไปอยู่ใกล้กัน
เนาะนั่นนะ
นะ ตัวผมเรียกไม่อยากให้อยู่ใกล้กันหรอกอยู่ คนละอำเภอ ครับถ้าไปอยู่ใกล้ๆกันนี่
อ๋อเกลียวเป็นเกลียวฮุกมานี่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
มันเลยอย่างนั้นว่า
เปิดโครงสร้างให้ลูกพี่ก็ดูเลยถ้าสมมติมันติดมันอะไรสมมติมันไม่ติดหรอกข้าวทางนู้นอ่ะถ้าทางอีสานอ่ะฟางมันเยอะ
ไม่อยากรู้ปกติถ้าเป็น รุ่นเก่าของเก่ามันเป็นตรงนะ
อ่า
น่าจะ
ต้องเอียงครับ
มัน สะบัดข้าวได้
ได้
เร็วเร็วกว่านะ
มันถ้าตรงไม่เร็วนะ
นั่นแหละปกติมันตรงอยู่นะ ไม่ผมได้
ไม่เร็ว
ไปเกณฑ์ถูกแล้วก็จะเอา ตัวโค้งด้านบนออกเท่าไหร่เท่าไหร่นะ
ก็ เปิดครอบขึ้นให้หน่อยเลย นะครับตอนนี้กำลัง ให้ลูกค้าดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ดูระบบดูอะไร
มอพลคนนั้นเลยนะ
นะครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็วงเดือนตรงนั้นนะครับเราไปไล่ดู
เอาเกี่ยวเดียวพอนะ
อ่า
ครับ
น่าจะออกสักสองเกลียว
หรือไม่เราก็ขวางได้นะครับเราตั้งกลับให้มันขวางหน่อยไม่ให้มันวิ่งไว
อ๋ออ๋ออ๋อให้มันตรงๆนะ
มันเลื่อนมันตั้งได้ครับเราก็ ขยับตัวนี้เข้ามาขยับไปโน้นมันก็จะ
อ๋อ มันเลื่อนได้ใช่ไหมแต่
ถ้าจะให้ฟางวิ่งไวเราก็เอียงเยอะถ้าต้องการให้ฟางวิ่งช้าหน่อยเราก็ขวางอันนี้ผมมาตรฐานก็จะอยู่ขวางไว้นิดนึงประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันวิ่งเร็วแล้วมันยังมี
อืม ประมาณนี้ใช่ไหม อ่า
เมล็ดไปกับ อันเนี้ยเราก็ขวางช่วย
กับฟาง อ๋อ
ขวางดูก่อนอย่าเพิ่งออกหมด
เอาอ๋อขวาง
ขวางดูก่อน
ลูกไปก่อนนะให้มันตรงๆนะ
ใช่ใช่ครับให้มันวิ่งหลายรอบหน่อย
เอียงไปสักตัวแรกให้มันวิ่ง
ตัวแรกให้มันวิ่งไปก่อนแล้วตัวที่สองตัวที่สามเราขวางเผื่อไว้นั่นแหละครับ
ไม่มัน ตัวที่สาม ทำตรง
โอเคนะครับก็สนใจยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับก็ลูกค้าเนี่ยครับ มาจากนครนะครับก็จะเอาขึ้นรถคันนี้แหละครับ ได้อยู่นะ3 ฟุตนะครับขึ้น แคบได้เลยนะครับ เนี่ยครับ นครศรีธรรมราชนะครับทุ่งสงนะครับมา ดูเครื่องนวดที่ของฟงวินนะครับโอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับในหลายๆท่านที่สนใจขอบคุณครับ